นายหน้า TikTok ทำอย่างไร ให้คลิปนำส่ง For you feed หรือฟีดสำหรับคุณสำหรับนายหน้า ดูคลิปนี้ให้จบมีคำตอบและอย่าลืมช่วยกันแชร์เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปดครับ หลายๆคนเนี่ยอยากรู้จังเลยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะนำส่งคลิปยังไงให้มันไป for your feed ได้หรือว่าเป็นฟีดสำหรับคุณได้สำหรับการขาย เพราะถ้าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะครับว่าการนำส่งเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม จุดนะครับที่จะนำส่งแล้วเรามีโอกาสที่จะรับรายได้ได้ และเราสามารถที่จะมีลูกค้าแล้วก็มาซื้อสินค้าได้นะครับอ่ะให้ดูจากรูปตรงนี้แล้วกัน เพื่อนๆก็จะเห็นว่าฟีดเนี่ยเวลาเราอยู่หน้าหน้าฟีดที่เราไถเนี่ยก็คือเรากดตรงคำ home คำว่า home เนี่ยฟีดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีเห็นสามคำนี้อยู่บนหัวหัวของการเล่นฟีดเลยก็คือสำหรับคุณกำลังติดตามแล้วก็เพื่อนนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปรับมิตรภาพมาไปรับเพื่อนคุณภาพมานะครับเราจะต้องไปเล่นฟีดที่เป็นฟีดกำลังติดตามฟีดสำหรับคุณเนี่ยคุณจะยังเล่นไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณไปเล่นฟีดสำหรับคุณแล้วคุณไม่มาดูคลิปเพื่อนที่อยู่ในกำลังติดตามหรือเพื่อนคุณเนี่ยนะครับจะทำให้ช่องคุณหรือว่าคลิปของของคุณเนี่ยหรือว่าคลิปของเพื่อนคุณเนี่ยมันไม่มีค่าการมองเห็นเพราะว่า เอ ไอ มองว่าเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพเข้าใจยังครับวันนี้ผมถึงบอกว่ากำลังติดตามทำไมต้องเป็นศูนย์เพราะเวลาที่ เอ ไอ จะนำส่งคลิปไปยัง for you feed เนี่ยเขาจะไม่ส่งตรงไปที่ for you feed เลยแต่เขาจะส่งตรงไปให้กับเพื่อนของคุณก่อนส่งไปให้กับเพื่อนคุณก่อนคนที่คุณกำลังติดตามก่อนเมื่อสองกลุ่มนี้เขาไม่ดูคลิปคุณ เอ ไอ จะมองว่าคลิปคุณจะเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพเห็นไหมครับนี่คือผลเสียของการที่เราไปกดรับมิตรภาพจากช่องคนอื่นมาเพราะฉะนั้นถ้าใครทำอยู่เลิกทำซะแล้วถ้าใครทำอยู่แล้วช่องพังจากการที่วันนี้คุณลองดูเลยครับกำลังติดตามของคุณเนี่ยนะครับใครมีมากกว่าศูนย์คุณต้องไปแก้กรรมครับคุณต้องไปแก้กรรมทำไมต้องเป็นศูนย์ช่องขายนะครับอันนี้ผมพูดถึงช่องขายนะช่องขายต้องเป็นศูนย์ช่องเล่นคุณอยากทำอะไรคุณทำช่องขายต้องเป็นศูนย์เพื่ออะไรเพราะถ้าวันนี้กำลังติดตามเป็นศูนย์ เอ ไอ ไม่ต้องนำส่งไปที่กำลังติดตามไม่ต้องส่งไปไหนครับไปที่เพื่อนแต่ เอ ไอ จะนำส่งไปที่สำหรับคุณหรือว่าไป for you feed เลยเข้าใจยังนี่แหละครับถึงบอกว่าอย่าไปกดรับมิตรภาพหรือว่าไปกดรับเพื่อนเพราะฉะนั้นใครเป็นแบบนั้นอยู่ไปคีนเพื่อนซะไปกินเพื่อนที่ไม่มีคุณภาพซะด้วยวิธีการคีนจาก TikTok ซีรีส์แก้กรรมช่องพังซีรีส์แก้กรรมช่องพังนะครับจะช่วยทำให้คุณเปิดค่าการมองเห็นชัดเจนมากนะครับและคุณสามารถที่จะเช็คคลิปเป็นวิเคราะห์ช่องเป็นแก้กรรมครับสามสิบห้าบาทซื้อไปเรียนสำหรับคนอยากเปิดค่าการมองเห็นใครไม่อยากเปิดไม่ต้องซื้อไปเรียนนะครับโอเคไหมอ่ะไปดูตรงนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีก ผมจะให้เพื่อนๆดูรูปนี้เลยเห็นไหมครับข้างบนเนี่ยมีกำลังติดตามมีเพื่อนมีสำหรับคุณอยู่ เห็นไหมครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมขายทำขายมันหนึบนะครับช่องนี้เป็นช่องที่มีผู้ติดตามนะครับก็คือมีเพื่อนเนี่ยจากช่องขายของผมเนี่ยมีอยู่แค่สามคนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูช่วงท้ายแล้วกันนะครับ กำลังติดตามของผมเนี่ยเห็นไหมคลิปผมเนี่ยไม่ถูกนำส่งไปที่กำลังติดตามเลยแต่ถูกนำส่งไปที่สำหรับคุณไหมสำหรับคุณเลยครับ for you feed กำลังติดตามมีไหมครับ กำลังติดตามไม่มีนั่นแปลว่าคลิปผมเนี่ยไปยัง for you feed เลย มีโอกาสแล้วที่จะขายได้ มีโอกาสนะผมใช้คำว่ามีโอกาสที่จะขายได้เพราะอะไรคลิปถูกนำส่งไป for you feed แล้วประเด็นต่อมาคือก็อยู่ที่หนึ่งสินค้าลูกค้าต้องการไหมสองโปรโมชั่นเป็นยังไง น่าสนใจหรือเปล่าเราทำคลิปแล้ว ลูกค้าอยากซื้อไหมนี่แค่นี้เองนั่นแปลว่าถ้าวันนี้คุณอยากขายของได้ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับการทำคลิป โฟกัสการทำคลิปไม่ต้องโฟกัสเพื่อนไม่ต้องโฟกัสคนที่คุณไปกำลังติดตาม ไม่ต้องโฟกัสเลย นะครับ อันนี้ช่องคือช่องที่ผมทำขายของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า กำลังติดตามมีแค่สามคนแล้วก็สามคนเนี้ยก็มาคอยคอมเมนต์มาคอย คอยคอมเมนต์คอยกดใจให้อ่ะคลิปเราก็จะวิ่งนั่นแปลว่ากำลังติดตามเราไม่ต้องมีเยอะเลยครับมีห้าคนสิบคนพอละ นะครับสำหรับช่องขายนะแต่ช่องเล่นคุณเต็มที่เลยส่วนตรงผู้ติดตามผมปล่อยแบบออร์แกนิกเลยครับปล่อยให้มันขึ้นไปเลยแบบออร์แกนิก เราไม่ต้องไปสนใจ อ่ะมีหลายๆคนบอกว่า ทำไมเราถึงไม่ต้องไปโฟกัสการติดตามและผู้ติดตามอ่ะเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาที่รูปนี้อีกทีหนึ่ง ขอย้อนมาที่รูปนี้อีกทีหนึ่ง กำลังติดตามเนี่ยตรงกำลังติดตามเนี่ยเราจะเพิ่มเพื่อนได้แค่ หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น คนนี่ตันละเต็มละ ใช่ไหมครับใครที่เพิ่มมา หนึ่งหมื่น คนเนี่ยช่องคุณพังหมดละแก้กรรมก็แทบจะยากละ นะครับเพราะ เอ ไอ นำส่งไปกำลังติดตามกำลังติดตามไม่มีคนดูคลิปจบละเห็นไหมมันแปลว่าถ้าวันนี้คุณโฟกัสคนที่คุณกำลังติดตามแล้วก็เพื่อนเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสขายของกับคนที่คุณกำลังตามหรือว่าเพื่อนของคุณเนี่ยได้แค่เพียง หนึ่งหมื่น คน หรือแค่ สองหมื่น คนเองแต่ถ้าวันนี้คุณไปโฟกัสสำหรับคุณ นะครับฟีดสำหรับคุณเนี่ย มีคนเล่น TikTok ในประเทศไทยนะครับเกือบสี่สิบล้านคน พร้อมซื้อสินค้าคุณ ก็เลือกเอาว่าวันนี้เพื่อนๆโฟกัส กำลังติดตามหรือว่าโฟกัสสำหรับคุณ ต้องเลือกเล่นแล้วครับ อย่าไปหลงเชื่อพวกผู้จัด โค้ชครูกูรูที่เขามาบอกคุณให้ไปโฟกัสเรื่องนี้เพราะอะไร TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ อยู่ได้ด้วยการให้ของขวัญ ทุกคนเขาก็จะหากลยุทธ์มาพูดให้คุณเนี่ยเชื่อ แล้วไปกดรับรับเพื่อนกัน การทำนายหน้า TikTok ที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าคุณมีผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ แนะนำให้สมัคร seller แล้วทำซะ รับรองเลยว่าช่องคุณจะดีนะครับ รับรองเลยว่าช่องคุณจะดี ช่องคุณจะมีค่าการมองเห็น ไม่ต้องเชื่อ ลองเข้ามาสอบถามผมได้ ผมมีไลฟ์สดทุกวันช่วงประมาณอ่ะสิบโมงครึ่งของทุกวันนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาด แล้วก็ไม่อยากให้ถูกหลอกไปโยนเหรียญด้วย อยากขายของได้สมัคร seller แล้วขายของเลย โอเคไหมนะครับ อ่ะ ฝากแชร์ด้วย แล้วก็ฝากคอร์สเรียน ใครอยากขายของได้ครับ ทุกวัน TikTok Series ขายได้ทุกวันครับ ซื้อไปเรียน แต่ใครที่ช่องพังนะครับ ก่อนจะซื้อไปเรียน ไปแก้กรรมก่อน ไปดูซีรีส์แก้กรรมช่องพัง ซีรีส์ขายได้ทุกวัน ใครอยากขายได้เพิ่ม ไปเรียนรู้เทคนิคการโปรโมท จัดไปให้หมดแล้ว ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จจากการเป็นนายหน้า TikTok